ขอเชิญร่วมแบ่งปันน้ำใจเพื่อส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับผู้พิการทางด้านสายตาเข้าไหนก็ร่วมได้ขอให้โชคดี
ตกหลุมรักเลยอ่ะ
สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวย
ไปนะครับ หลบหลบหลบพี่เขาหน่อย
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ขอเชิญร่วมแบ่งปันน้ำใจ เพื่อส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับผู้พิการทางด้านสายตาเข้าไหนก็ร่วมได้ขอให้โชคดีมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรง
ตอนตอนนี้ตำรวจไล่รถแล้ว
พักผ่อนเยอะๆนะ
ขยับไปนิดนึงค่ะเดี๋ยวรถเดี๋ยวรถมันโดน
เราก็เดินไปดิ เดี๋ยวรถวิ่งมานี้
หลบนิดนึง
หน้าอู่ลาดบัง
ไปทางนู้นไปทางนู้น
ไม่วิ่งตามรถนะคะ เดี๋ยวให้รถไปน้องไปขึ้นรถนะ เด็กๆต้องขอบคุณแม่ๆนะ ไม่มีแม่ๆก็ไม่ได้มา
หลบหลบหลบทางให้รถนิดนึงนะคะ พบกันใหม่วันที่ สิบแปด นะคะ ถ้าวันที่ สิบแปด ใครสะดวกมา มานะคะ มาเป็นกำลังใจให้น้องต้าอู่กันนะคะทุกคน
เจอกันวันอาทิตย์นะ อดมาก วันอาทิตย์พี่ทำ